ความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วมีโอกาสจะได้รีเทิร์นไหม ขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่คุณนึกถึงกันนะคะว่าเขามีบุคลิกลักษณะประมาณไหนนะคะ จะตรงกับพลังงานของคนที่คุณนึกถึงไว้หรือเปล่านะคะ 6ไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Fool นะคะ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม แล้วก็ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ 5 ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟขึ้นมา 2 ใบนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของคนธาตุลมนะคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ อาจจะเป็นคนที่รักอิสระไม่ชอบผูกมัดนะคะ ชีวิตของเขาอาจจะต่อสู้ดิ้นรนมาด้วยตัวเอง อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลบ้าน อยู่ไกลครอบครัวก็ได้นะคะ ชีวิตต้องต่อสู้ฝ่าฟัน กว่าจะประสบความสำเร็จได้ชีวิตของเขาผ่านมาค่อนข้างเหนื่อยนะคะ เป็นคนที่ชอบท้าทายไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณกับเขาอาจมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันหรือว่าทะเลาะกันนะคะ จนทำให้ความสัมพันธ์ที่มีนั้นมันจบไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า คุณกับเขามีโอกาสที่จะรีเทิร์นกลับมาพูดคุยกันไหมนะคะ กลับมาคบกันได้อีกหรือเปล่า 4ไม้นะคะ 9ถ้วย เด็กถือดาบ อัศวินถือถ้วย แล้วก็ 8 ถ้วย 1 ไม้ คุณกับเขามีพลังงานของความเป็นคู่กันอยู่นะคะ แต่ตัวเขาตอนนี้อาจจะยังไม่พร้อมที่จะเลือกใครหรือว่าหยุดอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ยังมีความสุขกับการใช้ชีวิต ยังมีความสุขกับความโสดของตัวเองนะคะ มีคนเข้ามารายล้อม มีคนเข้ามาชอบ เป็นคนที่ พูดจาไพเราะอัธยาศัยดีนะคะ เลยมีคนเข้ามาหลงเสน่ห์ค่อนข้างเยอะก็ได้นะคะแต่ว่าในใจของเขาก็ยังลืมความรักครั้งเก่าที่จบไปแล้วไม่ลงนะคะ ยังคงมีการตามดูตามส่องแอบมองคุณอยู่ไม่ขาดนะคะ ยังคงรู้สึกดี ยังคงคิดถึงนะคะ บางครั้งก็ยังคงรู้สึกอยากกลับมาอยากพูดคุย เป็นไปได้ว่าคนที่เขาอยากกลับมาเริ่มต้น อยากกลับมามอบความรู้สึกดีๆให้นะคะ ก็คือคนที่เขาเดินจากไปหรือคนที่ความสัมพันธ์มันจบไปนั่นเองนะคะ คุณกับเขาความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วมีโอกาสจะได้รีเทิร์นไหม มีเกณฑ์ว่าจะได้รีเทิร์นนะคะ มีเกณฑ์ว่าอาจจะมีการติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ